ช่วงนี้มาติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ลงพื้นที่ไปตรวจสนามบินสุวรรณภูมิหลังจากเกิดปัญหาเครื่องบินดีเลย์ติดต่อกันวันหนึ่งหลายไฟล์นะครับโดยนายกรัฐมนตรีได้เข้าหารือร่วมกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณรวมถึงผู้อำนวยการของสนามบินสุวรรณภูมิขณะเดียวกันครับหลังจากมีการหารือกันเสร็จนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเร่งแก้ไขปัญหาที่สุวรรณภูมิทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวไปฟังในระยะสั้นกันก่อนนะครับว่าแนวทางแก้ไขปัญหาจะใช้วิธีการไหนอย่างไรครับ
ก็สิ่งที่ให้ทำเร่งด่วนก็คือว่าให้ทีมงานทั้งหมดเนี่ยช่วยกันในการที่จะดูว่าในรูทของสายการบินที่ลงเนี่ยจะสามารถที่จะมีทางเลือกให้กับประชาชนไหมเพราะว่าบางครั้งในช่วงของตอนดึกๆเนี่ย ยังมียังมีความมีรูมมีช่องว่างที่จะรองรับผู้โดยสารได้ซึ่งตรงนี้ก็จะให้ทางคณะที่เกี่ยวข้องไปหารือว่าจะทำอย่างไรในการที่ มีทางเลือกให้กับประชาชนแล้วก็ส่วนที่บางรูทที่เรายอมรับว่ามีการรอเนี่ยก็ให้จะให้มีการคำนวณแล้วก็แจ้งล่วงหน้าเพื่อที่จะทำให้ผู้ที่รับหมายหรือต่อเชื่อม สายการบินต่างๆนั้นทราบล่วงหน้าว่าจะมีปัญหาอะไรยังไงเกิดขึ้นเพื่อที่จะเตรียมวางแผนรองรับได้นะคะ
ในระยะสั้นนะครับนอกจากจะหาสล็อตแล้วครับเขายังมีวิธีการคือต้องเร่งซ่อมแซมรันเวย์ในฝั่งตะวันออกให้เสร็จเร็วที่สุดรวมถึงการเปิดสนามบินดอนเมืองที่จะกลับมาใช้บริการอีกครั้งในวันที่หนึ่งสิงหาคมก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่สามารถลดความแออัดของสนามบินสุวรรณภูมิลงได้เพราะว่าตอนนี้ครับความสามารถในการรองรับผู้โดยสารของสนามบินสุวรรณภูมินั้นต้องเรียกว่าเกินความสามารถในการรองรับนะครับตอนนี้ผู้โดยสารมาใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิมากถึง ห้าสิบสี่ ล้านคนต่อปี ขณะที่ความสามารถในการรองรับมีเพียงแค่ ห้าสิบสอง ล้านคนเท่านั้น ในระยะยาวกันบ้างครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะไปประสานกับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อที่จะได้นำตัวเลขประมาณการว่านักท่องเที่ยวของเราไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เดินทางเข้ามานั้นมีมากน้อยขนาดไหนจะได้เร่งขยายสนามบินสุวรรณภูมิเฟสสองให้เร็วที่สุดและคิดว่าจะสามารถก่อสร้างอาคารผู้โดยสารแห่งใหม่เสร็จภายในระยะเวลา เจ็ดสิบ เดือนนับจากนี้ครับโดยขั้นตอนณขณะนี้อยู่ในระหว่างการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ อยู่นะครับ พาไปดูอีกหนึ่งประเด็นร้อนกันบ้างคุณผู้ชมครับเรื่องของราคาพลังงานนะครับอย่างราคาก๊าซหุงต้มหรือว่า แอล พี จี ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางกระทรวงพลังงานนั้นเตรียมจะมีการลอยตัวอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบหก สิงหาคมปรากฏว่ารองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจคุณกิติรัตน์ ณ ระนองวันนี้ออกมายืนยันค่อนข้างชัดเจนนะครับแม้ด้านหนึ่งรัฐบาลประกาศนโยบายเอาไว้ว่าต้องทำให้ราคาพลังงานนั้นสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงอย่างช่วงที่ผ่านมารัฐบาลก็ปรับขึ้นราคา แอล พี จี ภาคอุตสาหกรรมไปแล้วเพราะฉะนั้นจึงถึงเวลาต้องพิจารณาปรับราคา แอล พี จี ภาคขนส่งต่อไป แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจครับที่จะปรับขึ้นราคา แอล พี จี ภาคขนส่งในวันที่ สิบหก สิงหาคมตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนเพราะว่าการปรับขึ้นในแต่ละครั้งต้องพิจารณาปัจจัยด้านอัตราเงินเฟ้อควบคู่เป็นหลักครับโดยถ้าหากว่าเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงก็จะชะลอการปรับขึ้นไปก่อนแต่ถ้าหากเห็นว่าเงินเฟ้ออยู่ในกรอบที่วางเอาไว้ก็ค่อยมีการพิจารณาทยอยปรับขึ้นตามความเหมาะสมและการปรับขึ้นนั้นต้องไม่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนด้วย ขณะที่เรื่องใหญ่สุดก็น่าจะเป็นก๊าซ แอล พี จี ในภาคครัวเรือนนะครับคุณกิติรัตน์บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาปรับขึ้นเช่นกันเพราะไม่ต้องการให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนส่วนใหญ่และคิดว่าการปรับในส่วนของราคา แอล พี จี ก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือนเนี่ยคงใช้เวลาอีกหลายปีด้วยกันนะครับลองฟังเสียงรองนายกยืนยันด้านนี้กันดูฮะ
จะมีนะครับผมไม่ได้ยังไม่ได้บอกว่าจะมีเลยนะ ถ้าจะมีเนี่ยเราก็ทราบอยู่ใช่ไหมครับว่า ราคา แอล พี จี ที่เป็นราคาตามกลไกตลาดเนี่ย ทั้งเห็นได้ชัดว่าในต่างประเทศรอบบ้านเราและรวมทั้งในต่างประเทศอันไกลเนี่ยราคามันต่างจากที่เราใช้อยู่มาก ดังนั้นผมเรียนว่าไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องอยู่ๆก็จะปรับไปเป็นตรงนั้นเลยเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ เราทำอย่างนี้กันมานานเนี่ยเวลาจะแก้ต้องค่อยๆแก้ แล้วก็ต้องใช้ความ อดทนร่วมกันนะครับ ต้องใช้ความกล้าหาญร่วมกันในการที่จะ ในส่วนนี้นะครับ อย่าทิ้งค้างไว้เลยครับ ปัญหาเหล่านี้ทิ้งค้างไว้นาน แล้วก็เป็นปัญหาให้กับคนในอนาคต
ฟังรองนายกพูดแบบนี้แล้วแสดงว่าคงต้องมีการไปจูนข้อมูลให้ตรงกันหน่อยแล้วล่ะครับระหว่างรองนายกด้านเศรษฐกิจกับทางด้านของกระทรวงพลังงานพูดถึงพลังงานแล้วคุณผู้ชมครับมีข่าวร้ายมาบอกนะครับสำหรับใครที่เติมน้ำมันเบนซินและก็น้ำมันของกลุ่มแก๊สโซฮอลนะครับวันพรุ่งนี้ตอนตีห้าปตท.และบางจากประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินกับแก๊สโซฮอลห้าสิบสตางค์ต่อลิตรเพราะฉะนั้นราคาหน้าปั๊มวันพรุ่งนี้จะเป็นดังต่อไปนี้ครับเบนซินเก้าสิบเอ็ดจะขยับขึ้นมาอยู่ที่สี่สิบสองบาทห้าสตางค์แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าขยับขึ้นมาเป็นสามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบสามสตางค์แก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดลิตรละสามสิบห้าบาทเก้าสิบแปดสตางค์ อี แปดสิบห้า ลิตรละยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบแปดสตางค์ อี ยี่สิบ ลิตรละสามสิบสี่บาทแปดสตางค์ส่วนดีเซลยังคงเท่าเดิมนะครับอยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบสามสตางค์ไม่ได้มีการปรับขึ้นแต่อย่างใดเหตุผลที่ต้องปรับก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเริ่มฟื้นตัวกลับมาแล้วครับอย่างล่าสุดเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาในตลาดล่วงหน้าไนเม็กปรับขึ้นมาอีกหนึ่งเหรียญสองเซนต์ปิดตลาดไปแปดสิบเจ็ดดอลลาร์สหรัฐกับอีกสิบเซนต์ต่อบาร์เรลนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เป็นผู้ประกอบการด้านโชห่วยมีงานดีๆฝากมาบอกนะครับและท่านก็ไม่ควรพลาดเพราะว่าจัดแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นกับงานของกระทรวงพาณิชย์เขาใช้ชื่อว่าร้านถูกใจโชห่วยช่วยไทยช่วยชาติแม้ด้านหนึ่งโครงการนี้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับว่ามีปัญหาในทางปฏิบัติพาไปฟังกันดูหน่อยว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นอย่างไรอยู่ในสายกับผู้สื่อข่าวของเราครับที่ Impact เมืองทองธานีคุณฐานิตาบุญล่าคุณฐานิตาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโมไนคะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ยังอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ ซึ่งวันนี้ทางกระทรวงพาณิชย์เองได้มีการจัดงานมหกรรมรวมพลร้านค้าถูกใจโชห่วยช่วยไทยช่วยชาตินะคะ โดยบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ โชห่วยช่วยไทยช่วยชาตินะคะทั้งกรุงเทพปริมณฑลและจากต่างจังหวัดเข้าร่วมภายในงานเกือบ หนึ่งหมื่น รายนะคะ โดยภายในงานเนี่ยมีการจัดการสัมมนานะคะให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการการค้าปลีกสมัยใหม่นะคะพร้อมให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาร้านค้าให้มีความแข็งแกร่งด้วยนะคะสำหรับโครงการโชห่วยช่วยชาติร้านค้าถูกใจนะคะทางกระทรวงพาณิชย์เองได้เปิดรับสมัครร้านค้าที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมานะคะ โดยตอนนี้มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายนะคะ สูงกว่าเป้าหมายที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้ตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่น รายนะคะ นอกจากนี้เอง
อืม
เมื่อช่วงเช้านะคะ ทางยังได้รับเกียรติจากทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะคะ มาร่วมเป็นประธานในพิธีการเปิดงานด้วยนะคะ โดยคุณกิติรัตน์เนี่ยก็บอก บอกระหว่างเข้าร่วมงานนะคะ ว่าสำหรับปัญหา ของการส่งสินค้าล่าช้านะคะ
ครับ
ณขณะนี้ก็ได้ขอความร่วมมือนะคะไปยังไปรษณีย์ไทยนะคะ ในเรื่องของการจัดส่งสินค้าให้มีความรวดเร็วขึ้นค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขปัญหาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าไปรษณีย์ไทยเป็นหลักแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นี้ก็ได้ขอความร่วมมือไปกับไปรษณีย์ไทยแล้วค่ะ
มีการเร่งรัดไหมครับว่าต้องเสร็จภายในระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
ทั้งนี้นะคะ ทางรองนายกก็ไม่ได้บอกนะคะ ว่าทางไปรษณีย์ไทย บอกว่าอย่างไรนะคะ แต่ว่าทั้งเขาก็บอกพยายามที่จะ ประสานงานนะคะ ให้การส่งสินค้าเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วอะค่ะ
ครับ ให้คุณฐานิตาเชิญชวนคุณผู้ชมที่เป็นโชห่วยนะครับ ว่างานนี้มีอะไรรออยู่บ้างครับ
ค่ะภายในงานนี้นะคะ ก็จะมีการจัดสัมมนานะคะ ทางโดยทางกรมการค้าภายในนะคะ ถึงการบริหารจัดการร้านค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ รวมถึง รายละเอียดของโครงการนะคะสำหรับร้านค้านะคะ ที่ยัง ไม่ได้เข้าร่วมโครงการภายในงานนี้นะคะ ก็ยังเปิดรับสมัครร้านค้าที่สนใจด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณฐานิตา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็เรียนเชิญคุณผู้ชมครับ แม้ว่าด้านหนึ่งจะมีปัญหา แต่ว่าอีกด้านหนึ่งองค์ความรู้ที่มีที่สามารถนำมาใช้ได้สำหรับโชห่วย เอาไปสู้ แล้วก็เอาไปงัดข้อกับบรรดาโมเดิร์นเทรดที่ตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าลุกคืบเข้ามาตามชุมชนเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าโชห่วยเองก็สามารถอยู่รอดได้ถ้าเกิดว่าท่านมีการปรับตัวให้ทันกับยุคทันกับสมัยครับ ปิดท้ายครับ ดูบรรยากาศการลงทุนวันนี้กันหน่อยครับ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่หุ้นไทยนั้นเขียวขจีทีเดียวครับหลังจากวันศุกร์พอฟังคำวินิจฉัยช่วงบ่ายของศาลรัฐธรรมนูญออกมา ปรากฏว่าหุ้นไทยบวกขึ้นมาได้ถึง สิบเจ็ด จุด มาล่าสุดช่วงเช้าครับ ปิดตลาดครึ่งเช้าไปเรียบร้อย หุ้นไทยยังบวกต่อได้อีก แปดจุดสองเก้า จุดนะครับ และปิดครึ่งเช้าที่ หนึ่งพัน ขออภัยครับ หนึ่งพัน สองร้อยสิบแปดจุดห้าแปด จุด มูลค่าการซื้อขายดูดีนะครับ ขึ้นมายืนอยู่เหนือ หนึ่งหมื่น ล้านบาทได้ ปัจจัยหลักๆเนี่ยดูเหมือนว่าการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สองของจีน ยังคงมีผลต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะครับ รวมถึงการประกาศผลประกอบการของหุ้นกลุ่มธนาคาร ก็จะเป็นปัจจัยภายในประเทศหลักๆ ที่มีผลเชิงบวกต่อตลาดหุ้นบ้านเรา เพราะว่ารอบสัปดาห์นี้ปัจจัยในต่างประเทศค่อนข้างจะเงียบๆครับ คุณพเดิมภพสงเคราะห์จากบล.กสิกรไทยนะครับ เมื่อช่วงเช้าผมก็สอบถามเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ย คือถ้าเกิดว่าดัชนีสามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันสองร้อยห้า จุดได้ ก็มีโอกาสจะขึ้นไปต่อ ทดสอบแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด จุดครับ ขณะที่ค่าเงินบาทกันบ้างครับ เปิดตลาดมาช่วงเช้าวันนี้แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับวันศุกร์อยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบเอ็ดถึงหกสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ จากปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ สามสิบเอ็ดบาทหกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ด้านราคาทองคำนะครับในตลาดโลกวันศุกร์บวกขึ้นมาแรง ของเราก็สะท้อนไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ เพราะฉะนั้นมาเช้าวันนี้ก็เลยราคาคงที่ ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ขายออก สองหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณครับขายออก สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งนะครับ ช่วงหน้ากลับมาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ